ยังไม่นอนกันเลยครับ นี่ก็ดึกมากแล้วนะครับ เรื่องนอนเนี่ยจริง ๆ แล้ว มันก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ แป๊บหนึ่งครับซูมเข้าไปใกล้ๆก่อน มันเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า <laughs> เวลาเรานอนเนี่ยบางทีคือ เราจะนอนตกหมอนนะฮะ คอเราก็จะ ตื่นมาเราก็จะปวดอย่างนี้นะครับ มันก็จะ มันจะปวดคออย่างนี้นะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้นะฮะเคยทำคลิปที่เป็นเกี่ยวกับการจับใบหน้าของเรานะฮะ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยใช้ได้เฉพาะในสตูดิโอนะครับ คือที่สร้าง map สร้างเกม แต่อันนี้ ยิ้มยิ้มยิ้ม ยักคิ้วยักคิ้วหลับตาข้างเดียว อันนี้คืออยู่ในเกมอยู่ใน map เลยนะครับ อาจจะขยับตามไม่ทันใจเท่าที่เราพูด เพราะว่าผมพูดแล้วขยับปากเร็วมาก กล้องอาจจะจับไม่ทัน ไม่รู้ว่าเป็นที่กล้องหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ อินเทอร์เน็ต หรือว่าเป็นที่เกมนะครับ หรือว่าเราอยู่ไกลเกินไปเซิร์ฟเวอร์อยู่ไกลก็เลยส่งไปไม่ทันแต่ว่ามันก็โอเค เรียกว่าเป็นมิติใหม่ในการเล่น Roblox เลยนะฮะ <laughs> ชอบชอบคือแบบเวลาเนี่ยผมพูดไปทุกคนก็จะเห็นว่าผมขยับปากไงใช่ไหมมันเป็นอะไรที่แบบสื่อสารความรู้สึกระหว่างผมกับท่านผู้ชมได้ที่ดีมากเลยนะฮะอ่ะกระพริบตาเนี่ยตามได้นะฮะ หลับตามันสลับข้างกันใช่ไหมหลับตาซ้ายก็คือขวาในจอ นี่แล้วก็ยักคิ้ว เราสามารถใช้ได้ทั้งมือถือแล้วก็ใน PC ที่มีกล้องนะฮะ แต่ว่าใน map นั้นต้องมีสัญลักษณ์อันนี้ด้วยนะครับคาเมล่าอันนี้ แล้วก็ต้องไปเปิดใน setting ก่อนด้วยนะฮะ ที่จะใช้อุปกรณ์ที่เป็น camera ใน setting ของ Account เราได้นะฮะ ต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะฮะ Camera Input นะครับ มาเปิดตรงนี้เอาไว้ เราก็จะสามารถใช้ได้ทั้งในมือถือแล้วก็ใน PC นะฮะ ตอนนี้ขยับได้แค่เฉพาะศีรษะนะฮะ เฉพาะหัว อนาคตน่าจะแบบขยับตัวได้ ยกแขนยกขาอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ ใช้กล้องแบบเต็มตัวแต่อันนี้ก็โอเค มันเฉพาะหน้าที่มีเขาเรียกว่าเป็น Dynamic Head นะครับ ซึ่งเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็มีหลายหน้าหลายแบบอยู่ แต่ผมว่า Man Face หรือว่า Mononoke เนี่ยคือแบบ <laughs> มันเป็นหน้าที่แบบยิ้มก็ได้ ยักคิ้วก็ได้ มันดูมีความAmazing มาก หลับฝันดีนะครับ Good night ฮะ